มหายุทธสถานภพ ตอนที่หกร้อยแปดสิบเก้า หลังจากออกมาจากแดนบรรพกาลหลัวซิวก็วางแผนที่จะกลับไปปิดขังแล้ว ชีอยู่หลงอ้าปากเตรียมพร้อมจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อปีนั้นขณะที่นางยอมเสี่ยงตายกลับมายังโลกร้าง นางมีความกล้าที่ยิ่งใหญ่มากแต่วินาทีนี้เมื่อได้เผชิญหน้ากับหลัวซิวจริงๆกลับไม่รู้ว่าจะเอ่ยปากพูดสามพยางค์นั้นออกมาอย่างไร ในขณะที่นางกำลังรู้สึกลังเลใจอยู่นั้นหลัวซิวก็เข้าไปในวังซิวหลัวแล้วถัดจากนั้นก็มีม่านแสงของค่ายกลปรากฏนอกวังซิวหลัวในช่วงเวลาที่หลัวซิวปิดขังทั้งวังซิวหลัวจะอยู่ในสถานะปิดผนึกซึ่งไม่มีคนใดสามารถเข้าไปได้ ยู่หลงใหญ่เจ้าจึงไม่บอกเขาเล่า ข้างกายฉีอยู่หลงชาจือเยียนก็มองดูเงาหลังของหลัวซิวที่หายวับไปเช่นกัน ข้าข้าไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรดีฉีอยู่หลงก้มหน้าลงรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อย นางรู้อยู่ว่าตัวเองพลาดโอกาสที่จะได้บอกความในใจที่แท้จริงออกมาบางทีถ้าเกิดพลาดโอกาสนี้แล้วก็อาจจะพลาดไปทั้งชีวิตเลย ชาจือเยียนไม่ได้พูดอะไรอีกเพราะนางรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์ฉีอยู่หลงอีกทั้งนางก็ทราบเช่นกันว่าเหตุใดฉีอยู่หลงจึงลังเลใจเช่นนี้ เพราะนางเมื่อปีนั้นก็เป็นเช่นเดียวกับวินาทีนี้มิใช่หรือ พวกนางมองเห็นการเจริญเติบโตกลายเป็นผู้แข็งแกร่งของหลัวซิวด้วยสายตาตัวเองการเวลาผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วระยะเวลาพันปีผ่านไปภายในชั่วพริบตาเดียวเขากลายเป็นนายเจ้าซิวหลัวผู้สูงส่งแล้วช่วงระยะความต่างระหว่างพวกนางและเขาห่างกันไกลออกไปอย่างต่อเนื่อง นี่จึงทำให้พวกนางรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขาไม่มีสิทธิ์พูดคำพูดเช่นนั้นกับเขา เมื่อหลายปีก่อนชาจือเยียนก็ปลงตกในเรื่องราวเหล่านี้ได้แล้ว นางซ่อนความรู้สึกที่มีต่อหลัวซิวไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของหัวใจทั้งชีวิตนี้ของนางมีความฝันที่ยิ่งใหญ่สองอย่างหนึ่งคือสามารถมองดูน้องชายตัวเองเสี่ยวเจียงหมิงค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นทีละก้าว ส่วนอีกความฝันหนึ่งก็คือสามารถอยู่เคียงข้างหลัวซิวแม้นจะได้มองเขาอยู่ในที่ไกลๆเพียงแวบเดียวก็เพียงพอแล้ว ในบรรดาสตรีที่อยู่ข้างกายหลัวซิวสามารถพูดได้เลยว่าชาจือเยียนเป็นผู้ที่มีความคิดทัศนคติโตเป็นผู้ใหญ่ที่สุดแล้วครั้นอยู่ในโลกแสงดาว นางก็เป็นเทพมารที่ฝึกตนมาเป็นหมื่นปี ฉะนั้นนางจึงเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองดีมากๆ นางสามารถทำถึงขั้นที่ว่าแม้จะชอบคนคนหนึ่งแต่ก็ใช่ว่าจะต้องได้อยู่เคียงข้างเป็นคู่ครองคนคนนั้นเสมอไป พี่จือเยียนตกลงข้าควรทำอย่างไรดีเจ้ากะ เบ้าตาของชีอยู่หลงแดงก่ำเล็กน้อย เจ้าชอบเขาจริงๆหรือ ชาจือเยียนมองหน้าชีอยู่หลงพลางถาม ชีอยู่หลงพยักหน้าอย่างไม่ลังเลใจแต่ถัดจากนั้นชาจือเยียนก็พูดอีกว่าแต่เจ้าเคยคิดบ้างหรือเปล่าหากเจ้าบอกเขาแล้วถูกเขาปฏิเสธแล้วเจ้าจักทำตัวอย่างไรต่อ ข้าชีอยู่หลงไม่รู้ว่าควรตอบกลับอย่างไร ข้าเชื่อว่าเจ้าก็สามารถสัมผัสได้เช่นกัน ภาระหน้าที่ที่แบกอยู่บนบ่าหลัวซิวหนักอึ้งมาก เขาฝึกตนอย่างทุ่มสุดชีวิตค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นผู้แข็งแกร่ง ก็เพื่อให้ตนสามารถปกป้องพวกเราที่อยู่ข้างกายเขา เย่เอ๋อและซีโรวีต่างหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเจ้าคิดว่าการมาคุยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกกับเขาในช่วงเวลาเช่นนี้ มันสมควรจริงหรือ คำพูดเหล่านี้ของชาจือเยียนทำเอาชีอยู่หลงตอบโต้อะไรไม่เป็น หากเจ้าเชื่อข้าพี่จักมอบคำพูดหนึ่งให้แก่เจ้า กาลเวลาดั่งน้ำไม่มีเสียงและความรู้สึกใดๆหากเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข ก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าสิ่งอื่นใดแล้ว ถอนหายใจเบาๆ ในใจที่หนึ่งก่อนชาจือเยียนจะหันหลังแล้วเดินจากไป ส่วนชีอยู่หลงกลับยืนน้ำตาคลอเบ้าอยู่กับที่มีความสับสนทะลุออกมาจากแววตาที่งดงาม กาลเวลาดั่งสายน้ำต่อให้จะพูดคุยกันน้อยมากๆแต่ทว่าขอแค่เจ้าแข็งแรงเป็นสุขเช่นนั้นไม่ว่าจะวันไหนๆก็เป็นวันดีๆของข้าแล้ว วินาทีนี้ชีอยู่หลงเข้าใจสภาพจิตใจของชาจือเยียนแล้วมีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่จะเข้าใจผู้หญิงอย่างแท้จริงนางจักไม่รู้ได้อย่างไรเล่าว่าภายในใจพี่จือเยียนก็มีหลัวซิวอยู่เหมือนกันทว่านางแค่ไม่เคยเปิดเผยความในใจตัวเองเท่านั้น นางคอยอยู่เคียงข้างหลัวซิวอย่างเงียบๆเหมือนพี่สาวคนหนึ่งมาโดยตลอดต่อให้ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่ก็ไม่เคยเพิ่มภาระให้เขา นางมองดูเขาอย่างเงียบๆแบบนี้มาโดยตลอดแม้นเขาจะไม่เคยชายตาลงมามองตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวทว่าขอแค่ตัวเองสามารถมองเห็นเขาแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อเข้าใจเรื่องเหล่านี้ชีอยู่หลงถึงจะรู้ว่าความคิดที่ตัวเองอยากถูกหลัวซิวยอมรับอยากกลายเป็นภรรยาของเขานั้นเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมากเพียงใดนางแค่คำนึงถึงตัวเองแต่กลับไม่เคยคำนึงถึงหลัวซิวเลยเหมือนอย่างที่พี่จือเยียนกล่าวมา เย่เอ๋อและซีโรวีต่างหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหากตนคุยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกกับเขาในช่วงเวลาเช่นนี้มันเหมาะสมจริงหรือ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าคำตอบคือไม่ ภายในวังซิวหลัวเวลาผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วไม่มีข่าวคราวของมกุฎเต๋าสังสารวัฏเลยก็ไม่รู้เช่นกันว่าเขาไปปิดขังที่สถานที่แห่งใดแล้วแต่ทว่าหลัวซิวและเหล่ากุดเต๋าต่างเข้าใจดีมากๆว่าทันทีที่มกุฎเต๋าสังสารวัฏปรากฏตัวอีกครั้งนั่นก็หมายความว่าเขาก้าวข้ามผ่านก้าวครึ่งที่เหลือสำเร็จแล้ว ในเวลาเดียวกันหินแก้วสองก้อนที่มีปราณทิพย์เซียนแฝงอยู่ที่หลัวซิวได้รับมาจากมือผู้บำเพ็ญวิญญาณของหอคอยสีดำขลับนั่นกำลังถูกเขาวางอยู่ด้านหน้าเขายังไม่ได้ใช้ไข่มุกเต๋าชั้นสูงและไข่มุกเต๋าชั้นยอดที่ได้รับมาจากอานจิ่งเซวินบัดนี้ก็ได้รับหินแก้วที่มีปราณทิพย์เซียนแฝงซ่อนมาอีกสองก้อนเขาจึงเตรียมพร้อมที่จะบรรลุสู่แดนประมุขเต๋าช่วงกลาง เมื่อผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนประมุขเต๋าแม้นจะเป็นการบรรลุหนึ่งแดนเล็กมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ภายในระยะเวลาอันสั้น หลังจากผ่านไปไม่กี่ปีทันสายฟ้าพิโรธก็ย่างกรายมาทว่าทันทีที่เมฆทันปรากฏ ก็มีเงาดำร่างหนึ่งบินออกมาจากวังซิวหลัวบินตรงไปยังห้วงดารานอกโลกร้าง ทันสวรรค์ประมุขเต่าไม่ธรรมดาอย่างยิ่งหากข้ามผ่านทันเหนือนพาแดนศักดิ์สิทธิ์ซิวหลัวโดยตรงเกรงว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ซิวหลัวที่กว้างหลายหมื่นลี้คงต้องพังพินาศไปเกือบครึ่งแน่นอน หลังจากผ่านไปเจ็ดวันหลัวซิวก็กลับมายังโลกร้างผลการฝึกตนก็บรรลุถึงแดนประมุขเต่าช่วงกลางเช่นกัน เจ้าศักดิ์สิทธิ์ขอรับ ตัวต้องห้ามของวังซิวหลัวถูกถอนออกต้วนคงมาถึงวังซิวหลัวเขาจำเป็นต้องรายงานเรื่องราวสำคัญทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาลสามโลกาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ให้นายเจ้าซิวหลัวฟังเป็นเวลาแรก ขอแค่ผู้แข็งแกร่งแดนประมุขเต่าไม่ดับสลายสูญสิ้นก็แทบจะกลายเป็นผู้เป็นอมตะแล้วในช่วงชีวิตที่ยาวนานเวลาไม่กี่ปีก็ผ่านไปเร็วปานพริบตาเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามโชคชะตามันก็มหัศจรรย์เช่นนี้นี่แหละแม้นจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นเพียงพริบตาเดียวก็ล้วนสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งแล้วจะนับประสาอะไรกับระยะเวลาที่นานเป็นปีเล่า ในช่วงเวลาที่หลัวซิวปิดขังในแดนบรรพกาลก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เพราะมีวังเซียนหลังหนึ่งลอยไปลอยมาในส่วนลึกของแดนบรรพกาล เมื่อข่าวคราวดังกล่าวแพร่งพรายออกไปก็ทำให้ผู้แข็งแกร่งทั้งหลายต่างตื่นตระหนกมีผู้แข็งแกร่งหลายสิบคนและประมุขเต๋าอีกหนึ่งคนร่วมมือการเดินทางเข้าไปในแดนบรรพกาลทว่ากลับมีเพียงประมุขเต๋าคนนั้นเท่านั้นที่มีชีวิตรอดออกมา อ้างอิงจากข่าวคราวที่ประมุขเต๋าคนนั้นบอกภายในวังเซียนหลังนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพยันตรายหากผู้ที่อยู่ต่ำกว่าประมุขเต๋าเข้าไปโอกาสในการเสียชีวิตก็สูงถึงเก้าในสิบส่วนผู้ที่อยู่ในแดนประมุขเต๋าก็มีความเสี่ยงดับสลายสูญสิ้นได้เช่นกันแต่ทว่าขอแค่ระมัดระวังหน่อยโดยส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ซึ่งเหตุผลในการมาวังซิวหลัวของต้วนคงก็เพื่อแจ้งข่าวคราวดังกล่าวให้หลัวซิวทราบนี่แหละ ตั้งแต่โบราณกาลมาแดนบรรพกาลก็ลึกลับมากๆแล้วและเนื่องจากทางเข้าของแดนบรรพกาลตั้งอยู่ในโลกร้าง ฉะนั้นนอกจากมกุฎเต๋าบรรพวงแล้วมกุฎเต๋าวูจีก็เคยปกปักรักษาที่นี่มายาวนานช่วงหนึ่งเช่นกัน ตำนานเล่ากันว่าแดนบรรพกาลคือสนามรบของเซียนและมีตำนานเล่าเช่นกันว่ามันคือสถานที่ฝังเซียนมาดแม้นว่าเป็นราชาเซียนหยุนหลงขณะที่ใกล้จะสิ้นใจ ก็ได้ผันเป็นแสงเซียนดวงหนึ่งแล้วบินเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของแดนบรรพกาล ส่วนที่ลึกที่สุดของแดนบรรพกาลหรือ หลัวซิวรีตาลงเขาไม่สามารถอนุมานทำนายชะตาชีวิตแต่จิตยินที่ฟ้าลิขิตกลับทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนอุปสรรคกำลังจะมาเยือน หลังจากผลการฝึกตนบรรลุถึงประมุขเต่าช่วงปลายพลังออร่าบนตัวหลัวซิวก็ยิ่งลึกซึ้งมากจนไม่อาจคาดเดา ครั้นอยู่ในประมุขเต่าขั้นปฐมศักยภาพของเขาก็สามารถเทียบทัดมกุฎเต่าธรรมดาแล้วแต่เขาในวินาทีนี้กลับเพียงพอที่จะสามารถเทียบทัดเหล่ากุฎเต่าขั้นชั้นหนึ่งหากใช้ดาบโลหิตหักเซียนละก็มาดแม้นว่าเป็นมกุฎเต่าขั้นสุดยอดก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา รายงานเจ้าศักดิ์สิทธิ์แม่นางชีชีศิษย์เจ้าอนัตแห่งสวรรค์ขอเข้าพบขอรับจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากนอกวังซิวหลัว ให้นางเข้ามาเสียงของหลัวซิวสะท้อนออกไปนอกวังซิวหลัว หลังจากผ่านไปพักหนึ่งชีชีก็เดินเข้ามาในวังซิวหลัวแล้วยื่นม้วนหยกชิ้นหนึ่งมาอย่างเคารพ ต้วนคงเดินไปหยิบม้วนหยกขึ้นมาก่อนจะส่งมันไปยังมือหลัวซิว เนื้อหาที่บันทึกอยู่ในม้วนหยกเป็นการคาดการณ์วังเซียนบรรพกาลของเจ้าอานัตแห่งสวรรค์ อ้างอิงจากคำพูดของเจ้าอานัตแห่งสวรรค์มีโอกาสที่สามารถบรรลุเป็นเซียนคงอยู่ในวังเซียนบรรพกาลในครั้งนี้อย่างแน่นอน และการที่เจ้าอนัตติแห่งสวหิชีชีส่งข้อความมานั้นย่อมต้องเป็นเพราะอยากร่วมมือกับหลัวซิวอยู่แล้วเนื่องจากเจ้าอานัตแห่งสวรรค์เข้าใจดีมากๆว่าต่อให้เขาร่วมมือกับมกุฎเต๋าคนอื่นๆแม้จากช่วงชิงโอกาสที่สามารถบรรลุเป็นเซียนมาได้เขาก็ไม่มีทางได้ส่วนแบ่งแน่นอน ฉะนั้นเขาจึงทำให้เพียงฝากฝังความหวังไว้ที่หลัวซิว เจ้ากลับไปบอกเจ้าอานัตแห่งสวรรค์ ข้าสามารถร่วมมือกับเขาได้ข้าจะไปรวมตัวกับเขาในแดนบรรพกาลหลัวซิวพูดกับชีชี ผู้น้อยจักนำคำพูดของนายเจ้าซิวหลัวกลับไปถึงตัวอาจารย์แน่นอนเจ้ากะชีชีตอบกลับอย่างเคารพนอบน้อม ชีชีกลับไปรายงานผลส่วนหลัวซิวกลับหันไปทางต้วนคงข้าจะเดินทางไปแดนบรรพกาลหนหนึ่งเรื่องทางนี้ก็ยังต้องฝากสั่งให้เจ้าดูแลต่อด้วยนะ หลังจากทำการจัดแจงอย่างเรียบง่ายเสร็จสรรพหลัวซิวก็ออกเดินทางมุ่งหน้าตรงไปยังแดนบรรพกาลปัจจุบันเขาคือประมุขแห่งร่างแดนบรรพกาลก็อยู่ในห้วงดาราของโลกร้างอีกในฐานะที่เขาเป็นเจ้าภาพ เขาจะมีทางขาดโอกาสในครั้งนี้ได้อย่างไรเล่า เดินออกไปจากนอกวังซิวหลัวหลัวซิวมองหอคอยห่วงสีทองที่ลอยอยู่เหนือภาวังซิวหลัวรอบหนึ่งตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้หอคอยห่วงยังคงผนึกรวมออร่าดั้งเดิมของมกุฎเต๋าบรรพวงที่หลงเหลืออยู่ในฟ้าดินอยู่เช่นเคยจากการที่ดั้งเดิมผนึกรวมกันอย่างต่อเนื่องออร่าเสี้ยวหนึ่งขององค์บรรพจารย์ห่วงก็แพร่กระจายออกมาจากหอคอยห่วงเช่นกันดูจากแนวโน้มนี้บรรพจารย์ห่วงสามารถอาศัยวิธีการนี้ฟื้นคืนชีพกลับมาได้จริง ฮ่าฮ่า หลัวซิวและเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ได้รวมตัวกันตรงบริเวณรอบนอกของแดนบรรพกาล เรือเซียนโบราณสีดำลำหนึ่งทลายปริภูมิที่แน่นหนามีแสงกลรุ้งยาวหลายดวงและพลังออร่าที่แข็งแกร่งจำนวนมากการปรากฏของวังเซียนบรรพกาลได้ดึงดูดผู้แข็งแกร่งจำนวนมากของจักรวาลสามโลกาพากันย่างกรายมา ดาราจักรวาลกว้างใหญ่อย่างไร้ขอบเขตจำนวนผู้แข็งแกร่งในห้วงดารามีมากกว่าที่มองเห็นในวินาทีนี้มากผู้แข็งแกร่งซ่อนเร้นจำนวนมากก็ต่างพากันออกจากการปิดขัง ตั้งแต่โบราณกาลจวบจนปัจจุบันแดนบรรพกาลก็เป็นสถานที่ที่ลึกลับอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แล้ว อีกทั้งขณะที่ราชาเซียนหยุนหลงใกล้สิ้นใจ ก็ได้ผันเป็นแสงเซียนบินเข้าไปในส่วนลึกของแดนบรรพกาลเช่นกันซึ่งนี่ไม่ใช่ความลับอะไรในยุคต้าเหยียน ดังนั้นการปรากฏของวังเซียนบรรพกาลในครั้งนี้จึงสร้างความฮือฮาให้แก่เหล่าผู้แข็งแกร่งซึ่งอยู่เหนือวังทยานเซียนเมื่อคราวก่อน ผู้แข็งแกร่งที่นับไม่ถ้วนรวมตัวกันมกุฎเต๋าวูซินและเหล่าประมุขเต๋าของสำนักศักดิ์สิทธิ์เสวียนรวมไปถึงผู้สูงส่งจำนวนมากได้ควบคุมเรือเซียนสีดำระดับพันเต๋าชั้นสูงลำหนึ่งย่างกรายมาอย่างน่าเกรงขาม มังกรอิมเอียงไทชูก็ต่างย่างกรายมาด้วยตนเองเช่นกันอสูรยักษ์ย้ายตัวหนึ่งที่ลำตัวยาวหลายหมื่นเมตรเหล่าผู้แข่งแกร่งเผ่าพันธุ์ทันเมาแรงหมามกระทำกลางมังกลามามาแมกกลักกลกลามาแมกและไทชูกำลังยืนอยู่บนแผ่นหลังที่กว้างใหญ่ของอสูรยักษ์ย้ายชี้มารทยานขึ้นฟ้า อีกฝั่งหนึ่งนอกนภาวูจีบรรพจารย์เสวียนและบรรพจารย์จักรภพก็ต่างย่างกรายมาเช่นกันและมีประมุขเต๋าจำนวนมากที่อยู่ใต้บังคับบัญชาติดตามมาด้วย มกุฎเต๋าทั้งเจ็ดย่างกรายมาทว่ากลับไม่เห็นเงาร่างของมกุฎเต๋าสังสารวัฏสักทีในส่วนของบรรพจารย์จักรวาลบรรพจารย์เหลืองและบรรพจารย์ล้นก็ไม่ปรากฏเช่นกันซึ่งแตกต่างจากบรรพจารย์เสวียนและบรรพจารย์จักรภพ เพราะบรรพจารย์ทั้งสามคนนั้นไม่ได้ยึดกุมอุบายที่สามารถตัดขาดกับการหลอมรวมระหว่างร่างกายและอันดั้งเดิม นายเจ้าซิวหลัวเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ เมื่อหลัวซิวและเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ปรากฏที่นี่พร้อมกันก็ดึงดูดความสนใจของผู้แข็งแกร่งทั้งหลายได้ในทันที บรรพจารย์จักรภพเจ้าอนัตแห่งสวรรค์เป็นคนฝั่งเจ้ามิใช่หรือ บรรพจารย์เสวียนมองหน้าบรรพจารย์จักรภพรอบหนึ่งแล้วถาม บรรพจารย์จักรภพที่หลับตามาโดยตลอดแค่ส่ายหน้าไม่ได้พูดอะไร พรสวรรค์ที่สามารถสอดแนมชะตาชีวิตนั้นไม่ธรรมดาอย่างยิ่งและเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองระหว่างบรรพจารย์จักรภพและเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ดูเหมือนจะเป็นมิตรกันอันที่จริงบับจารย์จักรภพกดอัดเจ้าอนัตแห่งสวรรค์มาโดยตลอดเพราะทันทีที่ปล่อยให้เจ้าอนัตแห่งสวรรค์ก้าวเข้าสู่แดนมกุฎเต๋าเช่นนั้นเขาก็สามารถสอดแนมชะตาชีวิตของมกุฎเต๋าทุกคนได้ตามอำเภอใจแล้วมิใช่หรือ และเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ก็เป็นเพราะสังเกตเห็นจุดนี้นี่แหละ ดังนั้นเขาจึงเข้าใจดีมากๆว่าหากตนร่วมมือกับมกุฎเต๋าคนอื่นๆเขาก็อย่าคิดว่าจะสามารถก้าวเข้าสู่แดนมกุฎเต๋าได้เลย จึงยิ่งไม่ต้องพูดถึงการบรรลุเป็นเซียน ฉะนั้นเจ้าอนัตแห่งสวรรค์จึงเดิมพันโชคชะตาทั้งหมดของตัวเองไว้ที่ตัวหลัวซิว แม้นเขาจะเป็นเพียงประมุขเต๋าช่วงปลายแท้จริงแล้วก็สามารถสอดแนมช่องชีวิตชะตาของมกุฎเต๋าได้เช่นกันสาเหตุที่เขาไม่ทำเช่นนั้นไม่ใช่เป็นเพราะเขาทำไม่ได้แต่เขาไม่กล้า ทว่าหลัวซิวกลับเป็นผู้ที่เขาไม่สามารถสอดแนมชะตาชีวิตได้ด้วยซ้ำเจ้าอนัตแห่งสวรรค์เชื่อว่าการเดิมพันในครั้งนี้ของตัวเองไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน เขาเป็นคนหนึ่งที่สามารถสอดแนมชะตาชีวิตแต่วินาทีนี้กลับนำชะตาชีวิตของตัวเองเข้าเดิมพันแล้ว สำหรับประมุขเต๋าและมกุฎเต๋าส่วนมากแล้วพอจะพูดได้เลยว่าเจ้าอนัตแห่งสวรรค์มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากเทียนหวังโหลที่เขาริเริ่มยิ่งเป็นกองกำลังที่ผู้คนทั้งจักรวาลสามโลกาต่างรู้จักกันดี อย่างไรก็ตามสำหรับเหล่ากุดเต๋าผู้สูงส่งแล้วเจ้าอนัตแห่งสวรรค์กลับไม่ถูกพวกเขานำไปไว้ในสายตาความสามารถในการสอดแนมชะตาชีวิตมหัศจรรย์มากก็จริงแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นเพียงประมุขเต๋าช่วงปลายคนหนึ่งเท่านั้น ผู้คนที่ทำให้เหล่ากุดเต๋าใส่ใจจริงๆ ก็ยังเป็นตัวหลัวซิวอยู่ดี มกุฎเต๋าวูซินและมกุฎมังกรเอไทยมุ่งไทยต้องจ้องมองมาด้วยแววตาที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตสังหารอยู่แล้วว่าหากไม่ใช่เพราะเกรงกลัวมกุฎเต๋าสี่คนที่เหลือพวกเขาคงร่วมมือกันลงมือสังหารเข้ามาตั้งนานแล้ว หลัวซิวมองข้ามแววตาที่จับจ้องมาจากรอบๆส่วนเจ้าอนัตแห่งสวรรค์กลับสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มากล้น ผู้แข็งแกร่งจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ที่นี่ระดับขั้นก็แตกต่างกันมากจนเห็นได้ชัดบนจุดที่สูงที่สุดมีเพียงเหล่ากุดเต๋าไม่กี่คนประมุขเต๋าจำนวนมากที่เหลือล้วนทำได้เพียงยืนอยู่ในจุดที่ต่ำกว่ามกุฎเต๋าหนึ่งระดับ ส่วนจุดที่ต่ำกว่าประมุขเต๋าคือผู้แข็งแกร่งระดับผู้สูงส่งที่มากกว่า เมื่อหลัวซิวมาถึงที่นี่เขาก็ไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่ากุดเต๋าโดยตรงถึงจะมีคนจำนวนมากไม่พอใจต่อการกระทำนี้แต่ก็ไม่มีคนใดกล้าพูดอะไรเช่นกัน ก็แค่พึ่งพิงดาบฉกรรจ์สุดล่าเล่มหนึ่งถึงสามารถต่อกรกับมกุฎเต๋าได้ มันคิดว่าตัวเองเป็นมกุฎเต๋าจริงๆหรือ ถึงจะพึ่งพิงของนอกกาย แต่ศักยภาพของนายเจ้าซิวหลัวก็อยู่ระดับมกุฎเต๋าอย่างแท้จริงแล้ว วังเซียนบรรพกาลอยู่ภายในหมอกเซียนที่อยู่ด้านหน้า ภายในหมอกเซียนนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยตัวต้องห้ามมีเพียงข้ามผ่านจุดที่หมอกเซียนค่อนข้างเบาบางทะถึงจะสามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ก่อนหน้านี้มีคนมาตำรวจเส้นทางล่วงหน้าตั้งนานแล้วดังนั้นข้อมูลที่เหล่ากุดเต๋ายึดกุมจึงค่อนข้างละเอียด ผู้พูดคือมกุฎเต๋าวูซินเห็นเพียงหลังจากสิ้นเสียงเขาเรือเซียนสีดำก็ออกเดินทางแล้วค่อยๆเคลื่อนเข้าไปในหมอกเซียนที่อยู่ด้านหน้า อสูรยักษ์ย้ายของโลกาเทพมังกรไทชูก็ตามหลังเข้าไปเช่นกันจึงแสดงให้เห็นเลยว่าการผจญภัยในวังเซียนบรรพกาลในครั้งนี้มกุฎมังกรไทชูทั้งสองเลือกที่จะร่วมมือกับมกุฎเต๋าวูซินแล้ว ในขณะเดียวกันคนอื่นที่เหลือก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันต่างพากันปลดปล่อยอุบายเดินทางเข้าไปในหมอกเซียน หลัวซิวย่อมต้องเข้าไปในหมอกเซียนอยู่แล้วหมอกเซียนเหล่านี้ประกอบมาจากแสงเซียนสิ่งที่แฝงซ่อนอยู่ภายในไม่ใช่ปราณทิพย์เซียนแต่กลับมีออร่าของเซียนซ่อนอยู่ลึกซึ้งและล้ำลึกมาก หลังจากเข้าไปในหมอกเซียนเขาก็มองเห็นวังเซียนบรรพกาลนั่น ท่ามกลางหมอกเซียนที่กำลังตะละบอบอวนไปมาอย่างไม่หยุดหย่อนมีพระราชวังที่สูงตระหง่านหลังหนึ่งลอยอยู่กลางนภาบริเวณรอบๆพระราชวังมีชี่ลวนไหลเวียนซัดสาด หลัวซิวเห็นว่าภายในชี่ลวนที่กำลังไหลเวียนมีอัครหุตรีภพกระพริบวิบวับเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทำเวชตรีภพที่แฝงซ่อนอยู่ในชี่ลวนต้องบรรลุถึงระดับของเซียนแน่นอน หลังจากประชิดใกล้เข้าไปอีกเล็กน้อยหลัวซิวไม่เห็นป้ายชื่อใดๆจึงเห็นได้ชัดเจนเลยว่าชื่อของวังเซียนบรรพกาลหลังนี้ถูกตั้งโดยผู้อื่นใช่ว่าจะเป็นชื่อที่แท้จริงของวังเซียนหลังนี้เสมอไป นอกเหนือจากนี้แล้ววังเซียนดังกล่าวไม่ได้มีทางเข้าเพียงทางเดียวทั้งสี่ด้านของวังเซียนมีทางเข้าทั้งหมดแปดจุดทุกด้านของพระราชวังมีทางเข้าสองจุด หลังจากผู้คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเหล่ากุดเต๋าลองเดินเข้าไปสถานที่ที่เชื่อมต่อกับทั้งแปดทางเข้านี้ล้วนเป็นสถานที่ที่แตกต่างกัน มกุฎเต๋าทั้งเจ็ดต่างแยกย้ายกันเลือกคนละทางหลัวซิวและเจ้าอานัตแห่งสวรรค์จึงทำได้เพียงเลือกทางเข้าที่แปด สถานที่ดังกล่าวคือแผ่นดินใหญ่สีแดงฉานแห่งหนึ่งมีระลอกคลื่นสั่นกระเพื่อมอยู่กลางอากาศในฟ้าดินตะละบอบอวนไปด้วยออร่าที่ร้อนแผดเผา บนแผ่นดินใหญ่มีรอยร้าวเล็กน้อยมีเปลวไฟและลาวาสาดกระเด็นออกมาจากพื้นดินอยู่เป็นระยะ สำหรับเรื่องที่มีโลกอีกใบซ่อนอยู่ในวังเซียนบรรพกาลนั้นหลัวซิวก็คุ้นเคยต่อเรื่องประเภทนี้ตั้งนานแล้ว หก จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังขึ้นแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ใต้เท้าหลัวซิวและเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ก็สั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรงราวกับมีพลังออร่าที่โหดร้ายแข็งแกร่งได้ฟื้นตื่นขึ้นมาจากใต้ดิน เจ้าอานัตแห่งสวรรค์จึงบินลอยขึ้นฟ้าเป็นเวลาแรกส่วนหลัวซิวกลับยืนนิ่งอยู่กับที่ โครม ทันใดนั้นเองหลัวซิวก็ยกเท้าขวาขึ้นแล้วย่ำลงพื้นแรงๆเสียงที่ดังกึกก้องดังขึ้นแผ่นดินใหญ่แตกสลายเพลิงอัคคีลุกโชนลาวาสาดกระเด็นออกไปทั่วทุกสารทิศ จากการที่มีเสียงคำรามดังลั่นขึ้นสัตว์ประหลาดร่างคล้ายช้างที่รอบกายปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีแดงฉานก็ปรากฏและการย่ำเท้าในเมื่อครู่นี้ของหลัวซิวก็ย่ำลงกลางศีรษะสัตว์ประหลาดตัวนั้นพอดี สัตว์ประหลาดตัวนี้คำรามเสียงดังอย่างไม่หยุดหย่อนแต่ไม่ว่ามันจะดิ้นรนอย่างไรก็ถูกหลัวซิวย่ำอยู่ใต้เท้ามาโดยตลอด เมื่อเจ้าอานัตแห่งสวรรค์เห็นภาพเหตุการณ์นี้มุมปากก็กระตุกไปสองที พลังออร่าของช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีตัวนี้แข็งแกร่งมากซึ่งบรรลุถึงระดับประมุขเต๋าอย่างแน่นอนแต่อสูรโหดที่แข็งแกร่งเช่นนี้กลับถูกหลัวซิวใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบไว้จนทำอะไรไม่ได้แล้วร่างเนื้อของเจ้าหมอนี่จะแข็งแกร่งมากเพียงใดกัน เสียงดังชิบหาย เสียงคำรามของช้างยักษ์ย้ายทำให้หลัวซิวขมวดคิ้วลงเห็นเพียงเขายกเท้าขวาขึ้นแล้วย่ำลงมาอีกครั้งช้างยักษ์ย้ายที่เพิ่งประคองร่างกายกลับขึ้นมาได้ก็ถูกเขาเหยียบจนล้มคลานลงไปภายในพริบตาทั้งยังรุนแรงกว่าการย่ำในครั้งแรกด้วย ภายในระยะเวลาสั้นๆช้างยักษ์ก็ถูกหลัวซิวเหยียบย่ำจนอารมณ์โกรธหายไปหมดแล้วร้องอย่างเชื่อง พื้นที่ภายในวังเซียนบรรพกาลนี้ไม่ธรรมดาเลยนี่แค่อสูรโหดตัวหนึ่งก็อยู่ระดับประมุขเต๋าแล้ว บนแผ่นหลังช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ที่ยืนอยู่ข้างกายหลัวซิวพูดด้วยสีหน้าอารมณ์ที่เข้มงวด ไม่ธรรมดาสิยิ่งดีหากธรรมดาไปแล้วจักมีโอกาสในการบรรลุเป็นเซียนแฝงซ่อนอยู่ได้อย่างไรเล่าหลัวซิวพูดอย่างเรียบนิ่ง เมื่อได้ยินคำพูดนี้เจ้าอนัตแห่งสวรรค์ก็อดยิ้มอย่างขมขื่นไม่ได้เจ้าก็พูดถูกเช่นกัน โอกาสที่สามารถบรรลุเป็นเซียนจะมีทางซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เรียบง่ายและไม่ธรรมดาได้อย่างไร ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นทั้งสองก็ใช้ช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีระดับประมุขเต๋าตัวนี้เดินทางก่อนจะค่อยๆเข้าไปยังส่วนลึกของฟ้าดินผืนนี้ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงจู่ๆช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีก็หยุดเคลื่อนที่มันยกงวงช้างที่ยาวเหยียดขึ้นมาชี้ไปด้านหน้าแล้วคำรามเสียงต่ำมีความหวาดกลัวเสี้ยวหนึ่งทะลุออกมาจากแววตาที่เปี่ยมล้นไปด้วยรัศมีดุร้าย ด้านหน้าคือทะเลสาบที่เงียบสงัดแห่งหนึ่งเมื่อมองผิวเผินเหมือนจะไม่มีความอันตรายใดๆทว่าปฏิกิริยาของช้างยักษ์เพลิงอนัคคีกลับทำให้สีหน้าของเจ้าอานัตแห่งสวรรค์และหลัวซิวเข้มงวดขึ้นมาในทันที ดูเหมือนช้างยักษ์เพลิงอัคคีตัวนี้กำลังหวาดกลัวเจ้าอานัตแห่งสวรรค์เพ่งมองไปทางทะเลสาบที่อยู่ด้านหน้าช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีตัวนี้อยู่ระดับประมุขเต๋าแล้วการที่สามารถทำให้มันหวาดหวั่นและเกรงกลัวได้นั้นจึงแสดงให้เห็นเลยว่ามีผู้ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าได้พักพิงอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ ฟึบฟึบฟึบ ทันใดนั้นเองก็มีคอลัมน์น้ำพุ่งขึ้นมาจากทะเลสาบที่เงียบสงบ หนวดสีแดงฉานทั้งหลายเคลื่อนที่เร็วปานสายฟ้าทิ่มแทงเข้ามาทางเจ้าอานัตแห่งสวรรค์และหลัวซิว ช่างรวดเร็วยิ่งนัก สีหน้าของเจ้าอานัตแห่งสวรรค์เปลี่ยนไปผลการฝึกตนของเขาคือประมุขเต๋าช่วงปลายทว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของหนวดสีเลือดเหล่านี้กลับเร็วถึงขั้นที่ทำให้เขาตอบสนองกลับมาไม่ทันจึงพอจะจินตนาการได้เลยว่ามันรวดเร็วมากเพียงใด สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือมีอาณาจักรที่แข็งแกร่งแผ่คลุมมาทำให้เจ้าอานัตแห่งสวรรค์และหลัวซิวรู้สึกว่าเวลารอบกายเคลื่อนที่ช้าลงภายในพริบตา เกณฑ์เวลาเจ้าอานัตแห่งสวรรค์ผงะไปโดยตรงแล้วสัตว์ประหลาดระดับประมุขเต๋าที่ยึดกุมเกณฑ์เวลาตัวหนึ่งภายในวังเซียนบรรพกาลมีอสูรกายที่น่ากลัวเช่นนี้อยู่ด้วยอย่างนั้นหรือ เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าอานัตแห่งสวรรค์ปฏิกิริยาของหลัวซิวกลับเรียบนิ่งกว่ามากอาณาจักรที่ประกอบมาจากเกณฑ์เวลาแข็งแกร่งก็จริงทว่าอาณาจักรไร้ลักษณ์ของเขากลับแข็งแกร่งยิ่งกว่า หลังจากหลัวซิวกางอาณาจักรไร้ลักษณ์ของตัวเองออกไปก็มีเสียงแควกดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดิมทีเวลารอบกายที่เคลื่อนที่ช้าลงก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติภายในพริบตา ไม่เพียงแค่นี้เท่านั้นภายใต้การกดอัดจากอาณาจักรไร้ลักษณ์ของหลัวซิวเหล่าหนวดสีเลือดที่เคลื่อนที่เร็วปานสายฟ้าก็เหมือนได้รับผลกระทบจากเวลาที่เคลื่อนที่ช้าลงเมื่อเปรียบเทียบกับความเร็วในเมื่อครู่นี้ก็ช้าลงไม่รู้ตั้งกี่เท่า เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าอนัตแห่งสวรรค์จึงสามารถหลบหลีกหนวดสีเลือดได้อย่างง่ายดายก่อนจะโบกมือเรียกกระบี่เทพระดับพันเต๋าเล่มหนึ่งของตนออกมาฟาดฟันแสงกระบี่ที่ใหญ่โตมโหฬารดวงหนึ่งออกไปพุ่งสับไปทางทะเลสาบ โครม มีเงาร่างสีเลือดร่างหนึ่งที่ดูน่ากลัวพุ่งออกมาจากทะเลสาบนั่นคืออสูรโหดดุร้ายที่ศีรษะและร่างกายเหมือนจระเข้มากบนตัวมีเกล็ดสีแดงเลือดปกคลุมแต่ทว่าหางของมันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เหมือนเป็นหนวดของปลาหมึกยักษ์ซึ่งมีทั้งหมดสิบแปด เส้น ช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีเทียบเท่าประมุขเต๋าขั้นปฐมภูมิธรรมดาทั่วไปแต่สัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตตัวนี้กลับสามารถเทียบทัดประมุขเต๋าช่วงปลายได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีเข้าใกล้อาณานิคมของสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิต มันถึงได้ดูหวาดหวั่นและหวาดกลัวเช่นนั้น พระเจ้านี่คือสถานที่แบบใดกันแน่เจ้าอนัตแห่งสวรรค์หมดคำจะพูดโดยสิ้นเชิงแล้วทันทีที่เข้ามาก็ได้เจอกับอสูรโหดที่มีศักยภาพเทียบเท่าเขาแล้วขืนลึกเข้าไปอีกเรื่อยๆก็จะมีอสูรโหดระดับมกุฎเต๋าตลอดจนอสูรเซียนที่แข็งแกร่งกว่าเลยมิใช่หรือ ทันทีที่สัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตปรากฏร่างกายของช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีก็สั่นเทาขึ้นมาทันทีคลานอยู่บนพื้นไม่กล้าขยับไปที่ใด หลัวซิวกระโดดครั้งหนึ่งง้างมือก็กำหนดเส้นหนึ่งของสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตเอาไว้ตะคอกเสียงดังลั่นครั้งหนึ่งหมุนเหวี่ยงร่างกายของอสูรโหดที่ยาวหลายร้อยเมตรแล้วโยนสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตออกไปอย่างดุดัน เจ้าอนัตแห่งสวรรค์ได้มองเห็นความน่ากลัวของหลัวซิวด้วยสายตาตัวเองอีกครั้งซึ่งเป็นเช่นเดียวกับการปราบปรามช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีในเมื่อครู่นี้หลัวซิวอาศัยร่างยุทธร่างเนื้อที่แข็งแกร่งกระทืบสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตตัวนี้จนความดุร้ายลดลงไปไม่น้อย ผลการฝึกตนบรรลุจากประมุขเต๋าขั้นปฐมภูมิขึ้นมาถึงช่วงกลางศักยภาพของหลัวซิวไม่ได้เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เดิมทีระดับประมุขเต๋าช่วงปลายยังพอต่อสู้กับเขาได้แต่ปัจจุบันเมื่ออยู่ภายใต้เงื้อมือเขาประมุขเต๋าช่วงปลายกลับไม่มีแรงที่จะต่อต้านได้แล้ว สัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตตัวนี้แข็งแกร่งมีศักดิ์ศรีกว่าช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีมากต่อให้ถูกหลัวซิวโจมตีจนลมหายใจแผ่วก็ไม่มีความคิดที่จะยอมซีโรราบเลยแม้แต่น้อย หลัวซิวใช้ตัวสำนึกจารึกก็ลายค่ายใช้พลังอำนาจไร้ตัวต้องห้ามที่เป็นทำนองเดียวกับตราธาตุลงไปในตัวอย่างรู้ของสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตตัวนี้หลังจากไร้ตัวต้องห้ามเสร็จสับสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตที่ให้ตายยังไงก็ไม่ยอมซิโรราบในเมื่อครู่นี้ก็ก้มหน้าลงไปภายในพริบตาคลานอยู่บนพื้น ส่วนช้างยักษ์ย้ายเพลิงอัคคีตัวนั้นกลับถูกหลัวซิวทอดทิ้งโดยตรงใช้สัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตเป็นสัตว์ที่ใช้ขี่หลัวซิวและเจ้าอนัตแห่งสวรรค์จึงมุ่งหน้าเดินไปยังส่วนลึกของฟ้าดินผืนนี้ต่อ หลังจากไล่ตัวต้องห้ามเข้าไปแล้วหลัวซิวสามารถสื่อสารกับสัตว์ประหลาดตะเข้โลหิตผ่านความคิดในขณะเดียวกันเขาก็รู้แล้วว่าอสูรโหดตัวนี้มีนามว่าตะเข้โลหิตคลั่งตั้งแต่มันมีจิตสำนึกความคิดเป็นต้นมาก็ใช้ชีวิตอยู่ในฟ้าดินผืนนี้มาโดยตลอด ซึ่งไม่ทราบเรื่องราวของโลกาภายนอกเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ตะเข้โลหิตคลั่งยังบอกกับหลัวซิวอีกด้วยว่าภายในนี้มีโลกาทั้งหมดแปดใบและทั้งแปดโลกายังมีสถานที่ที่สามารถเชื่อมต่อถึงกันและกันได้ด้วยซึ่งสถานที่ดังกล่าวก็อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของโลกาใบนี้นั่นเอง แต่ทว่าอ้างอิงจากคำพูดของตะเข้โลหิตคลั่งการที่จะเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของโลกาใบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใดระหว่างทางต้องเดินทางผ่านอาณานิคมของอสูรโหดแข็งแกร่งจำนวนมาก ซึ่งในจำนวนทั้งหมดไม่ขาดแคลนอสูรโหดระดับมกุฎเต๋ามากไปกว่านั้นคือยังมีอสูรโหดกลายพันธุ์โบราณที่มีสายเลือดแข็งแกร่งด้วย การฝ่าฟันตลอดการเดินทางในครั้งนี้หลัวซิวก็ได้พบกับเหล่าอสูรโหดแข็งแกร่งที่รับมือยากจริงๆมากไปกว่านั้นคือเขาจำเป็นต้องใช้ดาบโลหิตหักเซียนถึงจะสามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ กระทั่งหลังจากผ่านไปสามวันในที่สุดหลัวซิวและเจ้าอนัตแห่งสวรรค์ก็มาถึงจุดที่ลึกที่สุดของโลกาใบนี้ ช่างเป็นปราณทิพย์เซียนที่เข้มข้นยิ่งนักทันทีที่มาถึงที่นี่หลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงปราณทิพย์เซียนที่เข้มข้นซึ่งปราณทิพย์ประเภทนี้อยู่เหนือแรงเต่าดั้งเดิม เหมือนปราณทิพย์เซียนที่ซ่อนอยู่ในหินแก้วสองก้อนที่เขาได้รับเมื่อครานั้นทุกประการ แต่ทว่าปราณทิพย์เซียนที่ซ่อนอยู่ในหินแก้วเข้มข้นบริสุทธิ์มากกว่าปราณทิพย์เซียนของที่นี่ หก ตะเข้โลหิตคลั่งก็คำรามอย่างตื่นเต้นดีใจเช่นกันเมื่อก่อนมันเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งจึงใช้ความคิดบอกกับหลัวซิวว่าที่แห่งนี้มีเส้นปราณเซียนสายหนึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีเพียงอสูรโหดที่แข็งแกร่งที่สุดในแปดโลกาเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เลือกสถานพักพิงอยู่ที่นี่หนึ่งจุด เส้นปราณเซียนที่กล่าวถึงนั้นก็คือเส้นปราณเซียนอมฤตที่เกิดจากการผนึกรวมกันของปราณทิพย์เซียนซึ่งในเส้นปราณเซียนอมฤตจะมีการตกผลึกจนเกิดเป็นกรองแก้วเซียนหากได้ใช้กรองแก้วเซียนตะเข้โลหิตคลั่งก็สามารถบรรลุถึงระดับมกุฎเต๋าได้อย่างง่ายดายเลย กรองแก้วเซียน หลัวซิวนึกถึงหินแก้วสองก้อนที่ผู้บำเพ็ญวิญญาณของหอคอยเล็กสีดำขับนั่นให้เขาขณะที่เขาบรรลุสู่ประมุขเต่าช่วงกลางเขาไม่ได้ใช้มันแต่อย่างใดแค่อาศัยจิตเซียนที่เหลืออยู่ในเบาะนั่งทรงกลมควบคู่กับไข่มุกเต่าที่ได้รับมาจากอานจิ่งเซวีนจึงบรรลุสำเร็จ ฟังจากคำอธิบายของตะเข้โลหิตคลั่ง หินแก้วสองก้อนนี้ของเขามีโอกาสใช่กรองแก้วเซียนจริง ฮ่าฮ่า กรองแก้วเซียนกำเนิดยากมากเส้นปราณเซียนอมฤตธรรมดาทั่วไปต้องใช้การเวลาที่ยาวนานอย่างไม่รู้จบถึงจะสามารถผนึกรวมกรองแก้วเซียนชั้นล่างออกมาได้หนึ่งก้อน